วุ่นวายและสับสน ปัญหาก็หลากหลาย เธอจะตัดสินใจยังไงดี เธอจะทำยังไง เธอจะทำยังไง เธอจะทำยังไงให้รู้อีโนอีเน รู้อีโนอีเน รู้อีโนอีเน รู้อีโนอีเนเยเย
พุทโธธัมโมสังโฆสาธุ
โห หุ่นยนต์ตัวใหม่นี่นา ว้า เงินไม่พอนี่นา กลับไปขอพ่อกับแม่ดีกว่า รอก่อนนะจ๊ะ หุ่นยนต์จ๋า แม่ครับ ผมขอเงินค่าขนมหน่อยสิครับ
แม่เพิ่งให้ไปไม่ใช่เหรอลูก
คือว่าผมอยากได้ของเล่นอันใหม่นะครับ นะแม่ ผมสัญญาว่าจะเล่นอย่างดี และจะไม่ซื้อของเล่นใหม่อีกเลยตลอดทั้งเดือนด้วย
อย่าเลยลูก ตอนนี้แม่กำลังเก็บเงินเตรียมเอาไว้จ่ายค่าเทอมให้ลูกเรียนหนังสือ ถ้าลูกอยากได้ก็เก็บเงินแล้วค่อยไปซื้อนะลูก
แต่แม่ครับ
บิ๊กจ๊ะ การออมเงินจะทำให้ลูกรู้คุณค่าของเงินไงล่ะจ๊ะ ไปทานข้าวเที่ยงกันเถอะพ่อรอนานแล้ว
แต่ผมยังไม่หิว
เฮ้อ ลูกคนนี้นี่งอนไม่มีเหตุผลเลย
เออ แล้วแม่จะเอาเงินไปเข้าบัญชีที่ธนาคารตอนไหนล่ะ
ว่าจะไปตอนบ่ายๆหน่อยอะจ้ะ
โอ้ยวัยรุ่นเซ็งเลย อดอีกแล้วเรา ฮะ
มัวชักช้าอยู่ทำไม เงินเยอะชูนะ จะซื้อของเล่นใหม่กี่อันก็ได้
แต่นั่นมันไม่ใช่เงินของเรา แล้วการที่เราจะเอามาเป็นของเรามันไม่ถูกนะ
ทำไมจะไม่ถูก ถ้าใจเราอยากได้สักอย่าง จะไปสนทำไม
ทางสว่างเสร็จโจ
เท่สุดๆเลยบิ๊กแลบ
ท่าทางเป็นตะแพงแห้งคักดิเนี่ย
ก็ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ก็คุ้มกับของเท่ๆแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
ไอศครีมมาแล้วจ้าเด็กๆ
ไอติม
เป็นตาแซ่บคัก
ได้เงินมาฟรีๆก็ต้องแบ่งให้เพื่อนบ้างแล้วนะอะแฮมเพื่อนๆขอรับ วันนี้เสียขอเลี้ยงไอติมทุกท่านเองนะครับ
ฮะ อีหลีบอกบิ๊กแลบ
แม่นคัก
ไอติมอันไหนก็ได้เหรอ
อันแน่นอน เนนแก้วล่ะครับ
ไม่เป็นไรหรอกบิ๊กแลบ
เอ้าเดี๋ยวซื้อให้สเก็ตกับสุดที่รักด้วยนะ
ไม่ต้องหรอกโยม
นานๆทีให้สองตัวนี้ได้กินของอร่อยบ้าง ก็น่าจะดีนะครับเนนแก้ว
บิ๊กแลบเจ๋งที่สุดเลย
นิดหน่อย แม่ครับ แม่ไปโดนอะไรมา
แม่โดนคนฉกกระเป๋านะลูก
ฮะ
ก็เมื่อตอนบ่ายน่ะแม่เขากำลังจะเอาเงินไปฝากที่ธนาคาร แต่ก็โดนโจรฉกกระเป๋าไปซะก่อน แม่เขาเสียดายเงิน เพราะว่าเป็นเงินค่าเทอมของลูก แม่ก็เลยสู้กับโจรน่ะ
แม่ไม่น่าเสี่ยงอันตรายเลย แล้วนี่แจ้งตำรวจหรือยังครับ โจรหน้าตาเป็นยังไง แม่จำได้ไหม
แจ้งความเรียบร้อยแล้วลูก ส่วนหน้าโจรเนี่ยแม่จำได้แม่นเลย ตัวผอมซูบใส่เสื้อสีฟ้า กางเกงสีดำแล้วก็มีแผลเป็นอยู่ที่แก้ม
หมอนั่นน่ะเอง นี่แสดงว่าเรากลายเป็นคนสร้างกรรมทำบาปให้แม่เหรือนี่ โอ้ยอยากจะตาย ผมรู้สึกผิดจังเลยครับเณรแก้ว
เมื่อทำผิดแล้วสำนึกตัวได้ก็ดีแล้ว แต่ครั้งต่อไปต้องคิดให้รอบคอบเสียก่อน ก่อนที่จะทำอะไรลงไป ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่าจำไว้เสมอว่าทุกสิ่งที่เราทำก็คือกรรมหรือการกระทำซึ่งในอนาคตเราจะได้รับผลจากการกระทำของเราเองอย่างแน่นอน
มื้อนี้เณรแก้วเว้าเข้าใจยากอีหลีข่อยละงงงง
ไม่ยากหรอกจุกพูดสั้นๆก็คือ ใครทำสิ่งใดก็ได้รับผลสิ่งนั้น ดูอย่างกรณีของบิ๊กแลบการที่บิ๊กแลบเอาเงินของผู้อื่นมาเป็นของตัวเอง ก็ไม่ต่างอะไรกับการขโมยของผู้อื่น และท้ายที่สุดแล้ว ผลกรรมก็ย้อนกลับมาหาบิ๊กแลบเอง
อย่างนี้นี่เอง เขาถึงว่ากันว่าเวรกรรมมีจริง
นั่นละเรื่องของกฎแห่งกรรม หรือผลของการกระทำนั้น เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงเสมอมา ใครทำดีก็ได้รับผลดี ใครทำชั่วก็ได้รับผลร้ายไป
ถ้าเฮาทำแต่ความดี ชีวิตเฮาก็สิพบแต่สิ่งดีๆจิตใจโปร่งสบายและก็มีความสุข
เฮ้ยกฎแห่งกรรม ผมจะจำคำคำนี้ให้ขึ้นใจเลยล่ะครับ เข้าใจแจ่มแจ้งเลยว่า เวรกรรมติดจรวดน่ะ มันเป็นยังไง เข็ดแล้วจริงๆครับ
ถ้าเรายึดมั่นทำแต่ความดี ถึงจะยากดีมีจนอย่างไร แต่จิตใจของเราก็เป็นสุข ทำดีไม่ต้องเดี๋ยว